วีโก้เขาจะมาเมื่อวานวันนี้วันอาทิตย์จริงๆผมหยุดผมจะ โอ้เยอะผมมีงานนะ ค้างอยู่ไทยฟอร์ด ก็กะรื้อแล้วก็ผมจะซักผ้าผ้าบนบ้านแล้ว ทีนี้อาการเสียงเคก เขาถามราคาผมแล้วเขาไปเอา ผมบอก ไม่ใช่แท้นะ ใช่ เนี่ย มันคือแท้แต่คนก็ชอบใช้นะ มันคือแท้กล่องอย่างเงี้ยหลอดอย่างเงี้ยเนี่ยอ่ะดูหลอดนะ นี่ ผมก็มีนี่ไง แต่ดูเบอร์ ผมเป็นพวกสิบล้อพวกถ้าไม่ใช่ common rail กล่องแบบเนี้ยเนี่ย เนี่ย แท้ครับอันนี้ไม่ใช่เนี่ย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  มันจะไม่พิมพ์พิมพ์ตัวเห็นป่ะมันจะไม่มีพิมพ์ตัวอย่างนี้เลย มันจะนี่โล่งๆมาอย่างนี้เนี่ยเห็นไหม ต่างกันไหมถ้าใส่กล่องพวกนั้นมานะ เนี่ย มันจะไม่เหมือนกันถ้าเป็นก่อน common rail Denso นี่คือแท้ แต่ถ้าไม่ใช่ Denso common rail แท้ Denso ของเราแบบ common rail คือแบบไหนคือแบบนี้ ผมเก็บของเก่าไว้ให้ลูกค้าดู จะมาเป็นซองอย่างนี้ อ่า แล้วก็จะเป็นเนี่ยกล่องสี่เหลี่ยมมี orifice แกนปอกอะไรก็ว่าไปเป็นอย่างนี้นะ เป็นอย่างนี้ไม่ใช่กล่องฟ้า ทีนี้ ประเด็น ผมรื้อมาสามตัวละผมว่าตัวนี้เดี๋ยวก็ไม่รอด เนี่ยแกน command pilot ดูสนิม โอ้น้ำมันเข้าอ่ะแล้วพี่จะเปลี่ยนปลายอย่างเงี้ยผมผมก็บอกลูกค้าไปหลายคนนะบอกว่าพี่ เห็นไหมสนิมทั้งนั้นเลย บอกพี่ครับหัวฉีดมันไม่ได้มีแค่ปลาย มันมีส่วนอื่นด้วย ถ้าแกน command ในตัว pilot ตัวเนี้ยไปผมว่าไอ้ข้างบนมันก็ไม่รอด นะ อ่ะทีเนี้ยเพิ่งใส่ ยัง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  เพิ่งถอด มือเดียวครับมือเดียวอีกมือถือกล้อง แล้วยี่ห้อที่ใส่มามันเป็นยี่ห้อที่ร้านเช็คปั๊มพิโลกเขาไม่ใช้ ถามว่าดีไหมมันดีแต่ว่า มันมีอยู่ล็อตนึงได้ข่าวมานะ ได้ข่าวมาว่า มันเคยมีของจีนผลิตออกมาล็อตนึง แล้วมันไม่ work ร้านเช็คปั๊มเขาเลยไม่ใส่ เออเฉพาะพิโลกนะเฉพาะพิโลกพิโลกเฉพาะพิโลกนะ มันเป็นของแท้แหละแต่มีอยู่ล็อตนึงที่แบบไม่ work ว่ะอย่างเงี้ย พิโลกเขาก็เลยไม่ใส่ ส่วนใหญ่แล้วจะมีอยู่ร้านเดียวเองมั้ง แต่ถ้าใส่เนี่ยร้านนั้นก็ไม่ใช่ฝีมือจะโอ้โหขี้ริ้วขี้เหร่นะยอดเยี่ยมเลยแหละ เพราะนั้นผมแล้วก็มันจะมีอยู่ร้านที่ไม่ใช่ร้านเช็คปั๊มโดยตรงใส่ เพราะนั้นมันก็จะ รู้แหละว่าร้านไหนทำมา ถ้าสมมุติทำในพิโลกนะ อืม แต่เก้าสี่เจ็ดมาด้วย เสี่ยงนะเนี่ยผมทำงานมือเดียวเนี่ยโคตรเสี่ยงเลย ขอ อย่างนี้ก่อน ขอพิงไว้ก่อน อ่ะโอเคออกมาแล้ว อย่างที่บอกครับผมทำงานถอดเสื้อตลอด ร้อน เป็นไง นะเดาไม่ผิด นะเมื่อเกิดการติดขัดเสียงเคก็เกิดขึ้นได้ เขาเอาปอกมาด้วย ซึ่ง ผมดูปอกเนี่ย ปอกสีทองเนี้ย โคตรดีเลยนะ ปอกคู่ตัวเนี่ยปอกสีทองโคตรดีแล้วมันยังไม่แหว่งเยอะเห็นไหม แต่เขาอยากเปลี่ยนเดี๋ยวผมคุยกับเขาก่อนโอเค ก็เมื่อคืนไลฟ์สดก็ก็หลายเรื่องเขาเนี่ยรู้แล้วว่าเวลาไลฟ์สดให้ไปอยู่กล้องหลังไง <laughs> อ่ะโอเคครับมาทำวันอาทิตย์เดี๋ยวบอกเขาก่อนว่าต้องต้องซ่อมต้นด้วย ต้องถอนบนด้วยมันไม่ได้แค่เปลี่ยนปลายแล้วจบแล้วแค่นี้ คุยกับเขาก่อนโอเคสวัสดีครับ